You shout it out, but I can't hear a word you say.
สวัสดีครับพบกับผมน็อต วรฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูจ๋าอาชิรยาค่ะ
ในรายการคลิกไปเที่ยวไปนะครับสัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่จังหวัดนครปฐมกันเหมือนเดิมครับอ่าเป็นไงบ้างจ๊ะเดินทางด้วย
ใช่แล้วค่ะ
Chevrolet Cruze ของพี่
โอ้นั่งมานี่หลับตลอดทั้งทางเลยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า Chevrolet Cruze ของพี่นี่นะมีช่วงล่าง Euro Ride Suspension ไม่ว่าถนนจะขรุขระแค่ไหนเราก็นั่งได้อย่างสบายใจ <laughs> เดินทางด้วย Chevrolet Cruze นะบอกได้เลยว่าตอบสนองเหมือนใจคิดเป๊ะอ่าเป๊ะเลย
โหเป๊ะเลยอ่ะแล้วอย่างนี้พี่เราจะพาหนูจ๋าไปเที่ยวไหนต่อคะ
วันนี้อย่างที่บอกเรายังอยู่ในจังหวัดนครปฐม
อือหือ
ติดกับกรุงเทพเลยนะ
ใช่ใกล้มาก
พี่จะพาไปหาธรรมชาติซึ่งมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้วพาหนูจ๋าเนี่ยไปสัมผัสถึงความเป็นไทย
จริงเหรอ เป็นไทยเลยเหรอคะ
เป็นไทยเลยอ่าวันนี้พลังเหลือเฟือพร้อมหรือยัง
โอ้ พร้อมแล้วค่ะ
ลุย
ไปเลย
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่เจี๊ยบนะครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดสามพราน
ริเวอร์ไซด์ค่ะ
ริเวอร์ไซด์เอ๊ะเปลี่ยนชื่อเหรอครับเมื่อก่อนชื่อสวน
ค่ะ สวนสัมพราน
ความสัมพันธ์
สัมพาน
ใช่ค่ะเราเพิ่งเปลี่ยนชื่อได้ไม่นานนี้เองจากดั้งเดิมอะนะคะที่นี่ทำธุรกิจกุหลาบ
อือฮึ
คนไทยก็จะเรียกเราในในนามว่าสวนสามพรานเพราะเป็นสวนที่อยู่ในอำเภอสามพราน
อืม
ค่ะ
ต่างชาติจะเรียกเราว่า Rose Garden นะคะก็เราก็เลยผนวกชื่อเป็นสวนสามพราน
อืม
Rose Garden Riverside นะคะแต่
ครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยธุรกิจของเราเนี่ยจะดำเนินธุรกิจในเรื่องของโรงแรมที่พัก
อืม
นะคะแล้วก็มีหมู่บ้านไทย
ครับ
นะคะฝรั่งบางทีเข้ามาต่างชาติเข้ามาเนี่ยจะถามว่าสวนกุหลาบอยู่ที่ไหน
อืม
คือเราไม่ได้มีกุหลาบดอกโตๆเหมือนสมัยก่อนแล้วเนื่องจากที่เนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีเลยในการดูแลต้นไม้
ค่ะ
อืม
จะใช้เกษตรอินทรีย์ทั้งหมด
ครับ
นะคะเราก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นสามพรานริเวอร์ไซด์การใช้ชื่อสามพรานเนี่ยบ่งบอกถึงว่าอำเภอที่เราอยู่คนสามพรานละแวกนี้ยังใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอยู่
อ๋อแน่นอนนอกจากเปลี่ยนชื่อขนาดนี้แล้วเนี่ยนอกจากจะมีที่พักแล้วต้องมีกิจกรรมมากมายด้วย
อ๋อ
ใช่แล้ว
อ่ากิจกรรมที่นี่
ถามได้ไหมคะ
อืม
ทำไมทำไมถึงแบบเปลี่ยนเป็นวิถีการใช้ชีวิตของคนไทย
ปีนี้เราอายุเขาห้าสิบปี
ครับ
จากแรกเริ่มที่เรามีหมู่บ้านไทยเนี่ยเราแสดงออกถึงวิถีชีวิตความเป็นไทยให้นักท่องเที่ยวได้ดูอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทอผ้าสาวไหมจักสานคือเราโชว์มานานแล้ว
ค่ะ
มีมานานแล้ว
อ
เรามีมานานแล้วค่ะ
มีมานานแล้วอืม
ืม
ซึ่งเราก็ยึดให้มันมีจนถึง
ต่อไปเรื่อย
อะไรต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครับก็เลยเกิดกิจกรรมขึ้นที่นี่มากมายนอกจากมีที่พักมีอาหารเครื่องดื่มบรรยากาศ
ใช่ค่ะ มีกิจกรรมไทยๆดีๆให้ทำ
มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็อย่างในหมู่บ้านไทยนะคะ
ครับ
จะคนที่เข้ามาเนี่ยจะได้ลงมือทำได้ด้วยไม่ได้มองตามองอย่างเดียวอย่างเช่นลองไปสีข้าวฝัดข้าวนะคะ
อืม
ๆอ่า
รำกระทบไม้นะคะปั้นดิน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะทอผ้าสาวไหมแต่ละกิจกรรมมันก็จะสอดแทรกความรู้ ให้กับคนที่มาเยือนแต่ละฐานอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับว่ามาที่นี่เราก็ได้ร่วมทำกิจกรรมไปด้วยกับสิ่งที่ทำอย่างเช่น
ใช่ค่ะก็ได้
มีปลาตะเพียนก็อาจจะได้ทำมีปั้นมีปั้นอะไรก็อาจ
ได้ทำได้ทำแล้วก็
ทุกอย่างได้ทำหมด
จะทำอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วก็ได้นำกลับบ้านด้วยอย่าง
อ๋อ
ปั้นดินเนี่ยก็เอาถ้วยที่ตัวเองปั้นเองเอากลับบ้านได้ด้วย
อ๋อ
ฝรั่งไทยร่วมกิจกรรมได้หมด
ฝรั่งไทยได้หมดเลยค่ะ
ถึงได้กลับไปก็จะเป็นความรู้
ใช่ค่ะ
วิถีชีวิตของคนไทยสมัยก่อนหรือว่าคนไทยแถวๆนี้
คนไทย ถูกต้อง ค่ะ
พี่เจี๊ยบคะแล้วอย่างนี้นักท่องเที่ยวที่มาอันนี้มีประเทศอะไรมีชนชาติไหนบ้างคะ
ค่ะ เรามีจากทั่วโลกเลยแต่นักท่องเที่ยวส่วนมากเราอันดับหนึ่งเลยนะจะเป็นญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ
ครับ
นะคะเพราะญี่ปุ่นจะชอบวัฒนธรรมไทยๆ
อืมอืม
ที่เรามีอยู่อะนะคะคนไทยก็มีตอนเนี้ยคนไทยกับคนต่างชาติอะใกล้เคียงกันอย่างคนไทย
ค่ะ
อืม
เนี่ยโดยมากจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์พ่อแม่จะ
อืม
อืม
ชอบหาอะไรให้ลูกทำนอกเหนือจากอยู่กับแค่เกมหน้าจอ
หรืออยู่ห้างอยู่สวนสนุกอะไรมาอย่างนี้ดีกว่าได้ความรู้มากกว่า
อยากให้ลูกใช่ใช่ ได้ลองได้ลองมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบนี้ดูบ้าง
เนอะ โอเคเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สามสวนสามพรานริเวอร์ไซด์
สามพรานริเวอร์ไซด์
สามพรานริเวอร์ไซด์เปิดปิดกี่โมงเปิดวันไหน
เปิดปิดกี่โมง
วันไหนบ้าง
บ้าง
นะคะ โดยตัวกิจกรรมเนี่ยเปิดทุกวัน อย่างวิถีไทยเนี่ยสิบโมงถึงเที่ยง
เปิดทุกวันเลย
ค่ะ
นะทำไมสั้นจัง
สั้นจังเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำแต่ละฐานกิจกรรมเนี่ยตอนบ่ายเขาต้องเป็นนักแสดง
อื
อ๋อ
นะคะ โชว์เรามี
มี
มจะมีโชว์
โชว์ทุกวัน
โชว์
ด้วย
โชว์เนี่ยก็จะเปิดทุกวันเหมือนกันสองรอบ บ่ายโมงครึ่งรอบที่หนึ่งรอบที่สองบ่ายสองโมงสี่สิบห้า
ค่ะ
อืม
มาที่นี่อาจจะสนุกตรงที่ว่าเช้าเนี่ยเอ้ยเราเพิ่งจะสานปลาตะเพียนกับพี่คนนี้ พี่คนนี้สอนเราปั้นดิน ตอนบ่ายเขาไปเป็นนัก
เป็นนักแสดง
นักแสดงแล้ว
แสดงใส่ชุดไทยละอะไรอย่างเงี้ยก็จะสนุกไปอีกแบบนึง
แล้วอ๋อ
อืมปิดกี่โมงครับ
ค่ะ ถ้าโชว์เนี่ยก็จะปิดอยู่ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ แต่บรรยากาศรอบๆมาเดินชมสวนริมแม่น้ำท่าจีนได้ก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นหกโมงเย็นก็
อืมเพราะฉะนั้นถ้าจะมาที่สามพรานริเวอร์ไซด์แห่งนี้แนะนำว่าให้มาตั้งแต่สิบโมงเช้าเลย
ยังคงมาเข้ามาได้อยู่ สิบโมงเช้าเลย
จะได้มาร่วมทำกิจกรรมที่นี่ด้วย
ใช่
ใช่ได้ดูโชว์
แล้วก็ดูโชว์ต่อแล้วก็
ใช่แล้ว
ใช่
ที่นี่ก็มีร้านอาหารด้วย
มีร้านอาหารห้องอาหารไทยมีบุฟเฟ่ต์นะคะมีอาหารฝรั่งด้วย
โอ้มีทุกอย่างเลยคือคุณสามารถใช้เวลาทั้งวันอยู่ที่สามพรานริเวอร์ไซด์แห่งนี้ได้
ก็ แล้วแต่จะเลือก ได้เลยค่ะ
ใช่เลย
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปดูกิจกรรมที่นี่กัน
ไปเลยค่ะ
สนุกแน่นอนไปครับพี่เจี๊ยบ
ไปค่ะเจ๊ยบ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
Coming down, but it's you.